Beautiful so much. ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปร้านอาหารนะจ๊ะทุกคน แต่ข้างนอกสวยมาก ดูดอกทิวลิป ทิวลิปกำลังบานเลย ว้าว สวยๆ นั่นคือร้านอาหารนะจ๊ะทุกคน เราจะเข้าไปกินร้านอาหารข้างในนะคะ สวยมาก
You can tell the difference between the two different regions. The one in the Slightly South has a longer growing season. So it takes a certain content a little bit, you know. It's very much like it.
บรรยากาศดีมากทุกคน สนามกอล์ฟนะจ๊ะ คือร้านอาหารอยู่ในสนามกอล์ฟเลยทุกคน แฟนชอบที่นี่เนาะ ชอบมาพามากินอาหารที่ในสนามกอล์ฟนู่นนั่งหน้าบานอยู่นู่น สวยมาก มีทะเลสาบด้วยนะจ๊ะ ทะเลสาบหมู่บ้านที่อยู่นู่นด้านนู้นน่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดี ดีมากๆ ด้านหน้าเขาก็จะมีดอกไม้สวยนะจ๊ะทุกคน วันนี้ถือโอกาสพาชมวิวสวยๆเนาะ นี่คือร้านอาหารนะจ๊ะข้างใน แต่เราออกมากินกันด้านนอกเนาะ รับอากาศ รับบรรยากาศวันนี้อากาศดีไม่ร้อนนะจ๊ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว <coughs> มีทะเลสาบ มีภูเขาสวยมากทุกคน นี่คือบรรยากาศด้านนอกที่จะนั่งกินอาหารนะจ๊ะ โอเค วันนี้พี่หนิงพาชมวิวสวยๆนะคะทุกคน ลากันไปเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า